กำลังท้อง กำลังออกรวงอ่อนๆนะคะทุกคน ชมข้าวในนากันหน่อยนะคะ นาก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้เที่ยวไกลเหมือนกันค่ะ นู่นค่ะเพื่อนๆของเราอยู่นู่นกันหมดเลย ตอนนี้เราก็จะเดินไปเดินไปตามคันนา เดินไปเรื่อยๆ มาตะลุยคันนากันเลย แฉะเหมือนกันนะคะ ไม่รู้จะขึ้นยังไงทีเนี้ย ขึ้นยากจัง น้องๆเขาจะชวนมาหาปลาแบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็บอกว่า ปลาน่าจะเยอะอยู่ค่ะทุกคน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะคะ ซึ่งเขาก็อยู่กันตรงนู้นค่ะ ไม่รู้ว่าน้องๆเขาได้กี่ตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ไปชมดู ซึ่งก็ดู <laughs> เขาบอกว่า
ยกยก
ได้แล้วอีกตัวอีกตัว น่าจะได้หลายตัวอยู่ ได้ไหม กี่ตัว อะไรอ่ะทำไมเอาแบบนั้นน่ะ
ยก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  อะไรอะไร อะไร
เอาอะไรกัน
ไอ้ตัวไหนอะไรเอ๊ะตัวไหนขอบก็จะอะไร
เอาปลา
ยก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 
จ้องแต่ป้อนเนี่ยแต่เขาหาหกก้อนน่ะ
พอครับทอดกรอบกินครับ
โอ้ยเอาไหนทอดย่างเอา
ทอดกรอบเราแม่ ย่างมันเดี๋ยวก็ไม่มีใครกินนี่
ใครจะทอด บ้านหมักพีชเหรอ
บ้านผมเหรอ
ทอดบ้านเธอ
ผมก็ได้ ลาเอ้ยเอ้ยปลาดูด
<laughs>
ไอ้ไหนเดี๋ยวผมยิบทะเลมา
ไป
ไหน
เดี๋ยวเราไปดู
มีสองก่อพรกินจากตรงไหนไม่ไหนไหนเออมันไหนไหนตัวไม่เป็น
เดี๋ยวเราไปดูน้องๆเข้าหา แต่เราจะข้ามยังไงทีเนี้ย
กระโดดเลยค่ะโอ้ยโยก
กระโดด
ปวดขาป้อนไหมนี่ก่อน
สองเจ้าวะ
มันไปบ่ได้เด้ มันข้ามไม่ได้
ก็ปาตายหมดนะ
กระโดด
จะไปกระโดดยังไงขาไม่ยาว อันนี้เบ็ดใครเนี่ย
ขาจำอ่ะ เอาในแดง
เธออยากอาบน้ำเหรอ
มึงเหลือจากว่าหยก มึงไม่จะขอหรอก ตัวหยกโอ้โอ้
เอา <laughs> อย่าบ่นอย่าบ่นค่อยๆทำ ไง
จำไม่ได้ แต่ไม่รู้
ทำอะไรกันไหนบอกหน่อยบอกเพื่อนๆบอกแฟนคลับหน่อย
กำลังซ่อนซ่อนปลาอยู่ครับ ที่จริงแล้วว่าจะมาเบ็ดปลาแต่มันไม่ได้ปลาเลยซ่อนปลากัน
อ๋อตอนแรกชวนกันว่าจะมาเบ็ดปลานะคะ อันนี้เขาเรียกว่า ซ่อนปลาซอนปลา
เฮ้ยเขาเขาตุก
มันมีเหรอนะลูก
โอ้เขาติ๊กเงี้ยเงี้ยรอ ไอ้นั่นนั่นมันออกหัวมัน
อย่าไปว่ากัน ให้ขอดูหน่อย ขอดูวิธีหาปลาหน่อย นี่นะคะ น้องๆเขาก็จะหากันแบบนี้
ได้แล้วครับ
ได้ไหมไหนขอดูหน่อย เอาโชว์หน่อยเด้อ แหมตัวเท่านี้เหรอในเมื่อกี้บอกตัวใหญ่มากไง
อุ้ยผมจับด้วยปลา
ปลาดุกเหรอ
สองสาม สองสามได้แล้วครับทุกคน
ไหนดูก่อนไหนดูก่อนนะ ไหนโชว์หน่อย
นี่ครับปะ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 
กี่ตัว
สองหนึ่งตัวครับ
ไหนไหนไหนโชว์ข้างบนหน่อยไม่เห็น
นี่ครับนี่ครับ
ไหนไหน โอ้ได้จริงๆด้วย
เอาเก็บปลา
เก็บปลา
ล้างแผนกเก็บปลา
ปอนแผนกเก็บ
นั่นที่เอาถุงมาปั้น
นี่มันกระโดดลงแล้วนะตัวเนี้ย นี่
นั่นก็จับสิ
ไม่กล้า
ปั้นยิบเสา มัดจำหนาปั้น ยกว่าเนี่ย
ไปได้กี่ตัวแล้วปอน
มือที่นี่นี่นี่
ปอนจับได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
หก
อันนี้อันนี้ปอนจับใช่ไหม
ครับจับ
<laughs> ปอนเป็นคนเก็บใส่ถุง
เนี่ยเอาติ๊กเอาตรงนี้ตั้งกลางเนี่ย กำลงสุดนั่นนั่น
ได้บ่อได้บ่อ
ครับมันยังไม่มาเข้า เฮ้ยไวดิ ไอ้โยก เด็กไว้เด็กไว้ เฮ้ยนั่นมันแค่
ต้องก้องอยู่ตั้งบนก้องอยู่ตั้งลมให้ไหนเยอะ
กำอะไรปลาลูกแหละ ครับ
เนาะ
ครับ
ต้องแทงก้ออยู่ปูนตั้งในก็ลืบลงให้ไหน
เดี๋ยวผมผัดให้อร่อยสุดฝีมือเลย
โอ้ยเดี๋ยวจะคอยคอยดูคอยชิม คิดแล้วอยากชิมนั่นเนี่ย ยิ่งพูดยิ่งหิวข้าว
จะทำ ผมจะทำให้กรอบ ถ้าขี้มันออกด้วย
เออ <laughs> ขุดเกล็ดมันออกได้นะ
ครับ เดี๋ยวขุดเกล็ดถ้าขุดเกล็ดเดี๋ยวก็นะสิแม่
อืม
มันจะไม่มันจะเป็นอีกแบบ
เอาเหรอ แล้วเขาใส่อะไรมั่ง
มันก็ใส่เกลือชูรสตีหมักแล้วก็แล้วก็เอาไปทอดแบบนี้ถ้าเรา
อ๋อเกลือชูรสรสดีอ๋อ
เอาเกล็ดมันออกเดี๋ยวมันจะหัก
ว้าวควรหนัง
ต้องทอดกับฟืนนะ
มันจะไม่สวย เอามามา
อะไรกันเนี่ย วิธีหาปลานะคะเราก็เพิ่งเคยเห็น
ยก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  ได้แล้วครับ
เขาหากันไหน
ได้ ได้
แล้วเหรอ
ได้
ไหนดูก่อนดูก่อน
ได้ ได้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 
แหมไม่เห็นมีเลย
ได้ได้ได้
ก็ดูนัดได้ ถุงปลาลูก
แล้วประตู
นี่เป็นยังไงปลาจุ
ปะที่
ได้ปลาดุกเหรอ
ไอ้หมด
ฟังฟังฟังยิบ
ไอ้อยู่เหมือนหูนี่
เขาบอกว่าเขาได้ปลาปลาจู้ปลาจูปลาดุกนะคะทุกคน
มาครับเราจะมาดักตรงนี้กันครับทุกคน
มันไม่ใช่
ลง
ได้ได้ได้เออ ลุกเลยลุกเลย
ลงดูเป็ดก่อน เดี๋ยวครับขึ้นแล้วค่ะไม่ต้องเหนือขึ้นหรอกก่อน ไม่ต้องเหนือครับ
ของแล้ว
นั่งนี่แล้วกัน
ยกเลยยกเลย
อ่ะ เก็บฝากผักกดด้วย
ก็นี่แหละตรงกันนั่นนี่ เออ
เดินไม่ไหวแล้วนะทุกคนอุ้ยอุ้ยขอนั่งก่อน
นี่โยกกันนี่นะ ยกยกเขาเขา ไม่อย่างนี้หรอวะยิบ
ทำอะไรก็อย่าทะเลาะกันสิ
วิ่งมันนี้กับมันในสลัก คือนึงกันไหนกูอุ้ยแล้วก็
มันไม่โยก
ตั้งเครื่องเส้นปุ่นเลย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เออ
อันนั้นเขาทำอะไรเหรอ
ผมยังไม่รู้เลยที่ของเขาอยู่นะ
ก่อนแล้วโย
นั่นอันจะผม
<laughs> น้องๆเขาก็ไปที่ใหม่กันนะทุกคน
อันนี้ใช่อันที่เขากินไหม
เดี๋ยวไปตามดูผักเพจใช่ ตอนนี้น้องๆก็ไปอีกที่หนึ่งนะทุกคน เขาก็ไปเรื่อยอะค่ะ เราก็ตามเขา เดินไม่ค่อยจะทัน เราก็ไม่เคยเดินแบบนี้นะคะ เอาไปไหนกันน่ะ ไม่รู้เขาไปไหนนะคะ เขาชวนเราก็ไป อันนี้มาถึงสวนข้าวโพดนะคะทุกคน ข้าวโพดยัง ยังไม่มีลูกนะคะกำลัง
โอ้ยเดี๋ยวคือตั้ง
ออกดอกค่ะ
ตั้งมันไม่ตั้งคือเลย
ไปไหนอะ
ด้วย
เอาหน่อเหรอ
เสร็จก็เอามา
ก็มันไม่มีแบบ
ปอนก็ขอเก็บถึงน้ำมาแล้ว โยกแกนขอมาพี่ก็ไม่
ไกลๆอ่ะ
เตี้ยโยก
อันนี้ไปไหนกันนี่
โยกไป ขอมา นั่นที่นู่นนะเอาป๊อกเก็บถึงมาก็แล้วเด้มาดูสิ
ไว้รอก่อน
ขวาฝั่ง
ปอน
โยกจับกว่ามาแน่โยก
ขวาขวาขวา
มาแน่ โยกมาแน่
รอด้วย
เจ้ามีหางปัน เจ้ามีปลา
เราไม่ต้องขึ้นละ ขึ้นยาก มันเป็นทางรถเหรอ
ไม่ใช่ ตั้งมือมา
นี่เขาว่าผักอันนี้เขากินไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยยกมาสเลียน่ะ
คะ
แม่ไม่คิดหรอ
เอ้ยขึ้นไงอ่ะไม่มีใครจับมือ
ต้องรักหนูแม่ไปแม่รับไปเจ็ดปลาใช่ไหม
อยู่ตรงไหน
ห้องแครอท
ตรงไหน
นู่นข้างบน
ไป
ใกล้ๆเอง
ไป
ไป รับไปเอาเบียดอะไรพวกนี้ก่อนรับไป
อันนี้อัน
น้ำขุ่นมันเหลือ
เจนไหนมันมีอ๋อเจนไหนน้ำเอ๋น่ะ
อันนี้ไปกันแน่เนี่ย
ป้าขวา
แล้วเขาขึ้นก็แห้งกันอ่ะนั่งบน
ครับป้ากระจับกันนะ
ไม่หยก
อันนี้เขากว่าเราหาหน่อฮะ
ไม่รู้
ป้าป้าตะกร้า
เฮ้ยลงมาดิ
ป้าป้าตะกร้าเพียอยู่
เรามาดูเขาหาหน่อกันนะทุกคน
ครับเนี่ยนะ มาผมหยิบกล้องให้ครับ
ครับไปหาหน่อครับ
อ่ะ อย่าให้สาดนะดีๆนะ
นี่ครับซึ่งพวกเราก็จะ ขึ้นไปดูน้ำข้างบนมาแล้วครับ ซึ่งน้ำมันขุ่น
ซึ่งพวกเราก็จะใช้วิชาหายตัวไป
ที่
แม่แอนไปเราไปเก็บ
เราเราก็จะเปลี่ยนหมายใหม่นะครับเราก็จะ ไปหมายเล็กๆนะครับเราไม่ไปหมายใหญ่แล้วเพราะน้ำมันขุ่น
น้ำปลามันไม่กินครับ หมายเล็กครับ
โอเคครับ
ปลาซิวเยอะครับหมายเล็ก
เดินทางเลยครับ
เราจะไปเอาเบ็ดเราก่อนนะครับ
เรากำลังจะเดินทางไปเอาเบ็ดเราก่อนนะครับที่เราเอาปักไว้นะครับ
ทางไหนก็ได้ครับ
ใช่ครับ
ที่มันมีทางให้
เฮ้ยปลาอยู่ไหนล่ะครับทุกคน
ดูครับ ทุกคน
ปลาอยู่นี่ครับ
อ๋อครับ
เหม็นเคี้ยว ซึ่งบรรยากาศก็รอบๆนี้ก็สวยงามอยู่นะครับ
แสงไม่แสงไปแล้ว
นี่ครับ เพื่อนๆพวกเราครับน้องโยกทำอะไรอ่ะ
เนี่ยแรง มันมาไพ่แล้ว
ก็เมื่อเลยนอนเหมือนหมกพิษเนี่ย นี่ครับ ไอ้นี่ที่พวกเราซ่อนปลาเมื่อกี้นะครับ ซึ่งมันไม่มีครับ แต่เราก็ พยายามต่อไปครับ ซึ่งเราจ้องทำกับข้าวให้ได้ครับ วันนี้
เราจะทำในกลุ่มเราใช่ไหม
เราจะทำเมนูสูตรเราครับ
ในกลุ่มยอดดอย
ใน ในกลุ่มยอดดอย ชาแนล นะครับ
พรวันนี้
วันนี้มีหกคนครับ
อะไรอีกอ่ะ
งูครับ
มาหาชิต้า
ซึ่งซึ่งเรา
อะไรนี่นะ อะไร
เคยมีนะ กำไรคิดก็
มีเหรอ
ผมว่าของการ
ซึ่งเราเห็นงูแล้วนะครับ
ซึ่งเราจะใช้
ใส
เก เกมาไป
ออกรอบ
ไอ้เพศเข้าไปแล้วหมดแล้วนะ
นอนเอาอะ
อย่าให้นั้นออกมาเลย
ถ้าเขาเหลียวผมก็เหลียว
เปิ้นเป็นหลาเจ้าเปิ้นอยู่นะ แค่นี้เดี๋ยวไม่ได้มาอีกหรอก
เนี่ยบรรยากาศรอบๆสวยไหมครับทุกคนครับ
อยู่ที่ที่ไหนลุงหน่อยนะทุกคน
เราก็จะย้ายหมายแป๊บหนึ่งนะครับ ซึ่งหมายนี้ปลาน้อยครับ
อันนี้รองเท้าใครลูก
รองเท้า รองเท้าน้องรันครับ
มาเดี๋ยวแม่ถือให้
รันเดซซิ่ง
นี่ครับไม่แอนครับ
แม่ถือให้รองเท้าลูกนะคะ
เนี่ยได้ผักกุดครับ
ปรากฏนิดหน่อยนะครับไม่พอ
เยอะมากเลยนะทุกคน
เยอะมากเลยครับ อันนี้
เบ็ดพวกเรานะครับ
พา พาพาเบ็ดไปด้วยนะครับ
ปอนเธอไปก่อน ปอนปอนขมอน
นี่ครับ
ขายค่ะ
บรรยากาศครับ
ปอนแล้ว
ต่อไปนะ เป็นโมโหก็
นี่ครับ ขอโทษครับ นี่นะครับเราก็เดินทางไปหมายใหม่แล้วนะครับ ซึ่ง
ถ่ายมาด้วย
ซึ่งซึ่งหมายใหม่มันก็อยู่ไกลอยู่นะครับ
ดีๆถือดีอย่าให้สั่น นิ่งๆ
เนี่ย
ยิ้มตลอด เดี๋ยวแม่ไปก่อน
ปอนยี่บ่
ป้อนยิบหนังสูงที่
มันสูง ตรงนั้นหยิบก็สูงนะ
สูงเลยเปิ้ลนะป้อนหน่อยนะ
สูงเนาะ
กระหมกกระหมก เนี่ยครับ
นี่คือ
กวางใต้ เนี่ยบรรยากาศนะครับทุกคนนะ เรากำลังเดินทางครับไปหมายใหม่แล้วครับ ซึ่งหมายใหม่เรา จะไปเบ็ดปลาสร้อยกันนะครับ หรือว่าที่รู้ๆกันก็ปลาซิวนะครับ
ที่กำลังไปที่
ปัดเตียบ
ไปชิวๆ
เนี่ยบรรยากาศครับ นี่ก็เป็นนาข้าวของ
อันนี้นาของใครนะ
นาของลุงหลู่นะครับเนี่ยครับ
ไม่หนูเหรอ
ตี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 
เนี่ย
ถ้ามาตีนะ
น้ำที่เรา ไปหาปลาเมื่อกี้ครับ
กรุณา
ซึ่งมันก็ขุ่นแล้วนะครับ
นิ่ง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 หน่อย
ไปไม่ได้อีกแล้วอ่ะ
กรุณานิ่งนิ่งนิ่งหน่อยนะครับ
เนี่ยไปแล้วครับ ซึ่งเราจะเปลี่ยนไม้ใหม่นะครับ เนี่ยทุกคน นี่ครับ วิวสวยอยู่ครับ เห็นครับ ซึ่งทางมันก็ยากลำบากนะครับทุกคนครับ
เอาเอาเอาใส่เอาใส่กันนะ เดี๋ยวไปมัดคิววะ
เอาครับปังปอนครับหยิบครับ
ผมยังไม่ว่างนะครับ
หวานมา
ไป
แม่
อีกแล้ว ไม่ได้ เอาใครไปก่อน
อุ้ยเหี้ย
พีท แล้วก็ช่วยฉันด้วย ปอนข้ามไม่ได้
ต้องข้ามให้ได้ กระโดดไปสิแม่
มันไม่ได้หรอก
หนังให้กันนะ เอาไปเลยยิบเบ็ดก่อน
ไอ้ร้าน
ลัน ไอ้ลัน ยิบเบ็ดไข่อย่างนี้น่ะ
ตอนที่ดูถ้าปอนไม่มานะแล้วเราจะไปยังไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้กับกับเมื่อไอ้
ก็น่าจะว่าดินก็นี่
เล่น
ต้องบอกขวาแรกแต่เดินก็แย่
เดินแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วอันนี้ไม่ต้องไปแล้ว
กับกว่ามันเนี่ย
แม่ก็เชื่อมกันนะลูก นี่แต่หมอกไปซื้อ
ฟิล์มเหรอฟิล์มไหนมาจากแตก มันแตกด้วย
แตก
แตกหน้า
แตก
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 เดี๋ยวจะไปหลับเขาตื่นก็ตื่น
ใส่เหนียวใส่น้อย เอ้ยเอ้ยใส่น้อยเหรอ ก็ใส่ตั้งครบเหรอ
คำไหนเรียนว่าเนี่ยว่าต่อออกจากนะ บ้านจ่ายนะครับเรื่องไหนล่ะ
แต่ลายเอ็นก็ละ
เรื่องแบบงดไม่กินหรอ
สงสารแบบนี้แหละ
น้ำมันไม่เฝ้าเลย พอยิบเลยเป็นมั้ย
เดี๋ยวมันจำมันจะได้กินเขา
แต่ไม่เรียนทางเรื่องนี้ ที่ชาร์จก็ไม่ได้เอามาวันนี้ รอได้สิทุกคน มองแทน ไปยังไงดี